อุ้ยจมสวย โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยจมสวยจมสวยจมสวยจัดโอ้
สวัสดีค่ะ พบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ วันนี้ปันก็จะไปตกปลาคันไม้ไผ่กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้วค่ะ แต่ว่าอากาศมันครึ้มแล้วก็เริ่มเข้าหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ตอนนี้คือว่าปันเพิ่งจะทำงานอย่างไรเสร็จเหลือเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ปันก็ต้องขับรถเครื่องไปตกปลาที่อื่นนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราจะไปแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าเวลาเหลือตกปลามันน้อยมาก
เดี๋ยวตกไม่อิ่ม
ใช่ ตอนแรกก็ลังเลว่าจะไม่ไปแล้วนะ อันนี้น้องหมาปัน น้องหมาปันน่ารัก อาตุนครับ เดี๋ยวปันจะไปตกปลาก่อน
อุ้ยจมสวย โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ตัวแรกมาแล้วครับ จมสวยปลาช่อนปลาช่อน
โอ้
โอ้จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
โอ้ไซส์สวย
ไซส์สวยเลย มาเปิดประเดิมปลาช่อนนะครับโอ้โหเห็นตอนแล้วนิ่งไปเลย
อ้วนด้วยนะ
เออ
โอ้
โอ้โอ้ดีดีดีเดี๋ยวมุดเดี๋ยวมุดเดี๋ยวมุด
โห นี่
ตัวแรกครับปลาช่อนมาแล้ว
ถึงว่าเมื่อกี้ปันเห็นมันปล่อยฟอง มันปล่อยฟองอยู่หน่อยหนึ่งปลาช่อนกับชะโดเวลามันกินมันจะปล่อยฟองใช่ไหม
ใช่
ปันเห็นมันปล่อยฟองไง
โอ้ยได้ช่อนมาครับเปิดประเดิม
เหมือนว่ามันอยากจะหลุดว่าเลยนะ
จำดีๆจำดีๆ
โอ
โอ้เคเปิดประเดิมได้ปลาช่อนเลยนะครับเนี่ย มารอชมกันต่อครับ จะมีปลาอะไรมาอีก เอ้าโดนครับ เอ้า ปลาตอด
คือไม่รู้ปลาตอด
เอาปลาอะไรตอด ไอ้ ปลากดครับ
โอ้ my god
วันนี้เราเอาน้าดินมาคันหนึ่งนะครับปลากดเข้าเฉยเลย
เอาได้แล้ว
กำลังจะไล่
ท้อง เลย
เอ็นใช่ไหม
ใช่
กำลังจะไล่เอ็น
คือไม่รู้ด้วยว่าปลาตอดอ่ะ
กำลังจะไล่เอ็นนะครับอยู่ดีปลามาตอด นี่ได้ปลากดตัวหนึ่ง
ปล่อยไปนะไซส์ไม่ใหญ่ ไปโตนะ
เอาปล่อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่เราปล่อยไป
คันนั้นยังตอดอยู่
มันมีคันตอดอยู่คันหนึ่งนะครับแต่ว่ามันตอดเบามาก ลากไปแล้วครับเอาลากไปแล้วลากไปแล้ว ไม่โดนครับ อ๋อต่อแล้ว ยังไง เลี้ยวไปไหน
พาไปน้ำลึก
ต่ออยู่2คันนะครับ แต่เรือคันนี้จะตอดนิ่งกว่า ยังไงยังไง อุ้ยคันเล็กก็ตอดคันเล็กตอด สองคันนะ
ไม่จมสักคันเลย
เอาคันไหนดี ตอดพร้อมกันแต่ยังไม่จมสักคันเลยนะ จมไปแล้ว
โอ้เยอะหมดเลยเป็นไปได้เป็นไปได้
เหยื่อหมดเลยครับแต่คันนี้ยัง อุ้ย
อุ้ยหลุด
หลุด โอ้ยสรุปคือไม่ได้หมดเลย
ได้
หลุดอีกต่างหาก
ก็คือตอนแรกคันนี้จมแล้วมันหมดอะ หลุดอีกตั้งห้าโอ้โหหลุดอีกด้วย
อุ้ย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  ไอตัวนี้หรอกเหรอ ไอตัวนี้หรอกเหรอ
ปลาหางแดง
เอ้ย
สวย ปันเรียกมันว่าปลาหางแดงแล้วกันถึงว่าตอนแล้วก็ไม่จมไม่จม
ตัวเล็กนี่เองครับ กิน แบบทีละนิดทีละนิดทีละนิด ถึงว่าไม่โดนเบ็ด อุ้ยจมสวยยังไงยังไงยังไงเอ้ยโอ้โหมาแล้ว
โอ้
โอ้ยเอ้ยคันนี้ก็ตุกคันนี้ก็ตุก ระวังดิ้นระวังดิ้นดูดิ เนี่ยเอาจมยังไงยังไง ตึ๊บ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  แต่ว่า
บอกเลยไม่แข็ง
มวยแขน
อะไรอ่ะ
ดึงเลย
ยัง โหเชียร์ให้ดึงอย่างเดียวเลยสุดท้ายไม่โดนไม่โดนไม่พอปานหลุดด้วย
ไม่โดน นี่ครับโอ้โหกว่าจะได้ ปลานิลนะครับ หลังจากที่ว่า
ใส่แค่นี้
ตัวไม่ใหญ่ วันนี้เราก็ได้ปลาสามชนิด4ชนิดละ3ชนิด
ได้ปลาช่อน
อย่างละตัวนะครับปรากฏเราก็ปล่อยไปละ
สามชนิด สี่แล้วเนาะ ได้มาสี่อย่างแต่ว่า
ได้มา4อย่างครับใช้ได้แค่ 2 อย่าง
แต่ละตัว
อีก2อย่างตัวเล็กไปเราเลยปล่อยไปแล้วครับ นี่ก็ได้ปลานิล
ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วด้วย
จะ5 โมงแล้ว ใกล้มืดแล้วครับบรรยากาศ นี่ เราก็อยู่ที่ ฝายน้ำล้นนะครับ เปล่าสู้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 
โอ้
ปันปันกำ
มาทีเผลอ
ลังกินขนมอยู่ <laughs>
ดีนะมันเอาเบ็ดไปเลยนะ ถ้าปลาอื่นอาจจะไม่ได้หรือไม่
ปลาดึงไปเลยกินไม่รู้ตัว
เห็นอีทีทุ่นจุงไปแล้วพอมันจมมันก็เลยโอ้ดีนะมันยังอยู่อ่ะ
นี่กินขนมอยู่ <laughs> ไม่ได้มองว่าปลากินเบ็ด
โหปลากด ตัวใหญ่มาก
ตัวอ้วนเนาะ ไปใช้ได้เลยครับปลากดตัวนี้ ระวัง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 เดี๋ยวจะกล้องแก้ให้ เอายังไงยังไง
ปลาปัง เมื่อกี้ตากล้องกำลังแก้ปลากดนะคะนี่ปังก็ได้ปลาฉลาดตัวหนึ่ง
ช่วงที่แก้ปลากดนะครับ
ไซส์ใหญ่
<laughs> ปันปันก็ดึงปลาสลัดได้มาอีกตัวหนึ่งละ
ปลาฉลาดนะปลาฉลาด
มันชื่อ สลาด
อ้าว
สอเสือสลาดปลาสลาด
อ้าวเหรอ ไม่ใช่ปลาฉลาดเหรอ
แต่คนชอบเรียกติดปากว่าเป็นปลาฉลาดจริงๆคือมันชื่อว่าปลาสลาด
อ๋อนึกว่าปลาเรียกผิด
เขาเรียกกันติดปากจนใช้เป็นคำว่าปลาฉลาดไปเลย
ไปเราดูต่อตอนนี้ก็จะมืดแล้วด้วย ปลาตัวเล็กตัวน้อยก็มากวน
นั่นนะกวนอยู่นั่นนะ <laughs> ยังไงยังไง อุ้ยอุ้ยจมสวยจมสวยจมสวยจัด โอ้คือมาแล้วครับโอ้โห โอ้ปลานิลตัวใหญ่เข้ามาจนได้
ปลาตัวใหญ่เข้าตอนเย็น
ปลาเข้าตอนเย็นครับปลาเข้าตอนเย็น
เอาถุงมือค่ะถุงมือครับ
เอาถุงมือนี่ถุงมือแป๊บนึงครับนี่ครับ โอ้ย
ปลาตัวใหญ่เข้าตอนเย็น
ค่อยๆจมยังสวยเลยนะครับ
หลังจากที่
เอาดิ้นดิ้นดิ้น
ไม่ได้ปลานิลตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ
ดิ้น ปลานิลก่อนอันนี้ได้ตัวเล็กตัวนี้คือไซส์ใช้ได้เลย นี่ยังสวย สายสวยสายสวย
หรือว่าปลาจะเข้าตอนเย็น
อาจเป็นได้ปลาจะเข้าตอนเย็นแล้วเราก็จะมองไม่เห็นทุ่นถ้ามืด <laughs> มาครับต่อแล้วครับ โอ้ยจม กระตุกแรงมาก
กระตูแรงแปลว่าตัวเล็กเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันกินเบาๆอ่ะอาจจะเป็นตัวใหญ่แต่ถ้ากินเบาอ่ะมีลุ้นเยอะกว่า
กินเบามีลุ้นนะตัวใหญ่ชอบกินเบา โอ้ยจมสวยโอ้ยมา ปลาอะไรเอ่ย
ปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรอะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
แต่ว่าปลาสวย วาย
ปลาอะไรไม่รู้แต่ก็
ปลาสวย
ปลาสวยนะ <laughs> สี
ปลาตัวแค่นี้ปลาสวย
มันสวย แต่เราไม่รู้จักชื่อ แหมมากิน ลากทุ่นนิ่มๆเลยนะ
ที่มันแบบสั้นๆเนี่ยเนาะตัวเล็กๆกันเนาะ
คลิปสั้นๆตัวอ้วน ตุ้ยนุ้ย มันจะพาไปไหนไม่รู้ เข้าป่าแล้ว เลี้ยวกลับมาแล้ว ไปไหนวะ <laughs> เอา อย่าเสี่ยงดึงมาเลยก็ได้เผื่อติด เออ
กำลังตอด
อ้าวคันนี้ต่อครับคันกลางคันกลางสวยกว่าคันกลางคันสวยกว่า ตอดนิ่มกว่า อุ้ยจมแล้ว โอ้ไม่โดน
ทุกคนคะตอนนี้ปันก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าจะมืดแล้วค่ะนี่นะคะผลงานของปันโอ้โหใช้เวลาตกปลา2 ชั่วโมงกว่านะคะดูปลาแต่ละอย่างที่ปันได้สิมีปลากดปลานิลแล้วก็ปลาสวยปลา ฉลาดด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งนะคะปันทิ้งไว้ฝั่งนู้นเดี๋ยวปันต้องกลับไปเอาค่ะ
ใช่อยู่ฟ้าฝั่งนู้น
ปลาช่อนก็ถือว่าไซส์ใหญ่นะคะถือว่าคุ้มอยู่นะคะได้กับข้าวกลับบ้านแล้วค่ะ
ถือว่า2 ชั่วโมงกว่าๆก็ได้กับข้าวแล้ว
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะน้องหมามาดูปันค่ะ น้องคะ
มาครับ มาด้วยความสงสัย
ไปไหนเอ่ย โอ้มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ